รู้สึกดีใจแล้ว ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้รับได้รับเกียรติอันนี้เพราะว่าถือว่า เป็นความสามารถของมหาวิทยาลัยจริงๆ นะฮะที่มหาวิทยาลัยสามารถทำได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ในความรู้สึกเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะครับเพราะมหาวิทยาลัยต่างๆมีมากแต่เราติดอันดับขนาดนี้แล้วครับเปรียบเทียบว่าติดอันดับขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ผมเองเนี่ย คิดว่า น้อยมหาวิทยาลัยที่จะทำได้อย่างนี้นะครับ ดังนั้นในฐานะที่เป็นทั้ง นายกสมาคมศิษย์เก่า นะครับก็ ภูมิใจมากนะฮะอันนี้ภูมิใจมากเลยนะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะช่วยให้มันดีอย่างไงพัฒนาไปยังไงนักเรียนจะดียังไง นะฮะครูบาอาจารย์อะไรจะช่วยกันยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับเอ่อมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะฮะมีนักเรียน ที่อยู่ต่างจังหวัดบ้าง นะครับเอ่ออยู่ใกล้เคียงตรงด้านนี้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของตรงนี้อย่างเดียวแต่เป็นพื้นที่โดยภาพรวมมากๆมาจากที่อื่น นะครับ นักเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีความภูมิใจ ว่าตัวเองเนี่ยได้เรียนโรงเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดี นะครับก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ เอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาบ้านเมืองพัฒนาพื้นที่ของตัวเองนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยครับ ผมขออนุญาตกล่าวอวยพรนิดนึงนะฮะ ก็คงขอให้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ไปได้อีกไกลไปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยมีความสำคัญมาก นักเรียน ครูบาอาจารย์ เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับก็จะมีกำลังใจ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาไปทั้งหมด ไม่ได้เป็นเฉพาะคนหนึ่งคนใดแต่มันเป็นการพัฒนาทั้งทีมเลยครับ นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ